ก็เบาๆค่ะ
เบาของลูกตูนล่ะ ลูกตู เป็นไงบ้างลูก
นิ่งๆค่ะ
อ่าสว่างไหม
ก็ค้าง
อ่า
เหน็บค่ะ
อ่า ก็ให้เรา ตั้งแสงอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เราตั้งแสงเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนไม่ว่าเรื่องเราอะไรที่เราทำ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในชีวิตที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะเราขาดสติ เราทุกข์ใจเราก็ดิ้นรนแต่ถ้าเรามืดมนเราก็เลยตัดสินใจผิด งั้นเราถ้าเราสว่าง เราก็จะตัดสินใจถูกและก็ผลที่ตามมาคือผลดี ท่านก็เลยให้เรารับแสงและการรับแสงเนี่ยเราก็ภาวนา ลมหายใจอย่างแสง ก็คือหมายความว่าให้ตั้งแสง ไว้เลย ตอนนี้ลูกตั้งโปรแกรมแสงไปแล้วลูกก็สามารถที่จะใช้ได้แต่ต้องคอยระลึกอยู่เสมอ
ขอพูด
ต้องคอยระลึกอยู่เสมอ
ต้องคอยพูดเหมือนที่
ที่พ่อบอกนี่ว่าลูกก็บอกว่าตั้งแสงเหมือนว่าหมายความว่าลูกจะขับถ้าลูกตั้งจนชำนาญแล้วเหมือนลูกจะขับรถลูกขึ้นรถปุ๊บลูกก็ตัดสตาร์ทเข้าเกียร์เดินหน้าไปได้เลยนั่นคือลูกชำนาญใช่ไหมช่วงที่ลูกตั้งสติใหม่ๆลูกต้องคอยระวัง
ตั้งแสง
ช่วงที่ลูกภาวนาตั้งแสงเนี่ยลูกต้องคอยระวังว่าเออเดี๋ยวจะลืมลูกก็เตือนตัวเองว่าตั้งแสงตั้งแสงเดี๋ยวพ่อจะลองให้ลูกลองทำอิริยาบถหนึ่งนะ ว่าอิริยาบถไหนลูกจะทำได้นะเอาลูกลองยืนอ่ะยืนก่อน ทำแป๊บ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 เอาลองยืนดูลูกอ่ะทำให้ได้เลย
ยังไง
ขา
อ่า
เหน็บ
อ่าลูกบอกว่าที่ให้คลายออกคลายออกคลายออก
คลายออกกับลูกคลายออกพูดว่าคลายออกสั่งจิต
อ่า
คลายออก
เลย อาจิ
คลายออกคลายออกคลายออก
คลายออก
อ่าคลายออก อ่า
ไปออกไป
เดี๋ยวพ่อจะให้ลูกทำให้เป็นเลยแล้วลูกเอาไปใช้ได้เลยนะใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย นะอ่ะลูกยืนลูกอ่ะยืนแยกขาหน่อยนึงนะยืนแล้วแยกขาหน่อยนึงอ่าเพื่อทิ้งน้ำหนักที่ฝ่าเท้าอ่ะยืนตรงๆกันลูกอ่ะเข้ามาเส้นนี้ ขยับมาใกล้ๆดีกว่าเข้ามาใกล้ๆเส้นนี้อ่ะ อ่าเข้าใจ
ตรงนี้ก็ได้ลูกอ่ะ
แต่ตรงนี้ก็ได้ลูกตัว
อ่าเรายืนขาเบื้องอ่ะ
แล้วขยับมาได้
ยืนห่างกันอ่า คนละเบื้องอ่าอ่า
เออตามแม่อยู่เรื่อย
แล้วทีนี้ อ่า ลูกกับมือตั้งอย่างนี้ อ่ามือตั้งอย่างนี้ลูกบอกตัวเองว่า ลูก ตั้งแสง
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 ลูกขอติดตั้งแสง
ลูกขอติดตั้งแสง
ลูกขอ
ลูกขอติดตั้งแสง
ลูกขอติดตั้งแสง
ลูกขอติดตั้งแสงจากจักรวาล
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 เออมันขึ้นมาเลยไหมลูกรู้สึกไหมมันขึ้นมาเลย มันจะขึ้นมา มันจะเชื่อมติดกันได้กับแสงข้างบน กับที่ใจลูก ลูกหลับตายืนนะ ลูกแยกเท้าออกหน่อยลูกเดี๋ยวมันจะล้มถ้าเราไม่แยกเท้าออกนะถ้าเท้าชิดเกินอ่า อ่า โอเค แล้วก็ลูกดูนะ ทีนี้ลูกก็บอกตัวเองว่า ลูกหายใจเข้าลึกๆยืดเอวยืดไหล่ขึ้นนะบอกว่า ตั้งแสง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 ที่ทรวงอกที่ลิ้นปี่ลูก ลองทำดู
ตั้งแสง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 
ตั้งแสงตั้งแสง
แสงแสงตั้งแสง
ลูกเอามือแตะไว้ที่ยอดอกของลูกสองนิ้วเนี่ยแตะไว้ที่ยอดอกของลูก ทำอย่างที่พ่อ ที่ยอดอกใต้ราวนมเนี่ยลูกใต้ราวนมอ่า ใต้ราวนมตรงกลางลูกอ่าตรงกลาง ตั้งแสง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 หายใจเข้าลึก
แสงตั้งแสงตั้งแสง
ๆหายใจเข้าลึกๆยาวๆลูก อ่าแล้วก็ท่องไปตั้งแสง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 
ตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง
รู้สึกได้ยัง รู้สึกได้ยังลูก ลูกตัวรู้สึกไหมลูก
ตั้งแสงตั้งแสง
ลูกตัวรู้สึกไหมลูก
ค่ะ
ลูกก้อยรู้สึกไหมลูก รู้สึกว่ามือลงได้เอาไม่มือชนกัน ตั้ง ลูกตัวรู้สึกก่อนลูกใจเต้นไหม รู้สึกนะที่ว่าแม่มือชนกันลูก แล้วก็ภาวนาตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง
แสงตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง
รู้สึกขึ้นมาไหมลูกแสงสื่อแสงได้ไหมลูก อ่าทีนี้แสงเข้ามาแล้วนะ แสงเข้ามา อ่า อ่าทีนี้ค่อยๆลืมตาขึ้นของลูกตัวรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึก สงบค่ะ
ของลูกก้อยลูก
นิ่ง
ของลูกตัวลูก
ๆหัวใจมันเต้นแรง
ใช่มันกำลังคิดมันกระจายเซลล์ทุกเซลล์ทุกพลังงานให้คลายออก ให้ละลายออกพฤติกรรมที่เราเรียกว่าพฤติกรรมที่เราไม่พึงปรารถนามันจะคลายออก มันจะคลายออกถ้าเราใช้แสงมาละแต่ถ้าโดยปกติเราถูกเสี้ยนไม้ตำหรือว่าอะไรมาทิ่มร่างกายเรามันจะสำรอกออกเองใช่ไหมลูกแต่นี่มันเกิดจากแสงที่เราไปคลายวิบากต่างๆที่อยู่ในร่างกายที่ตกค้าง เขาเรียกเหมือนเราโดยดีท็อกอะแต่ว่าแสงเนี่ยมันรักษาเราโดยตรงเขาเรียกธรรมชาติบำบัด ทีนี้ลูกลองนั่งลงนั่งแล้วหันเท้าฝั่งโน้นแล้วก็เอาหัวมาฝั่งนี้ เดี๋ยวจะลองให้ลองนอนดูว่าทำลูกเอาอาสนะไปปูหัวลอง ลองหัวหน่อย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอา
ลอง
เอาเดี๋ยวนั่งลง
อ่านั่งลงมาลูกนั่งนั่งนั่งลง
นั่งลงเอาผ้าห่มนั่งลง
อ่าผ้าห่มมาปูยาวแล้วก็เอาหัวลอง
ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เอานอนก็ได้ไม่เป็นไรไม่ปวดหัวเรานอนแป๊บเดียว
นอนไม่เป็นไรค่ะนอนได้
เอา
อ่านอนได้
เลย
เอาลองเอานอนลงมาเลยเอานอนลงมา
นะลูก นอนได้ลูกไม่เป็นไรไม่
เหยียดเท้าให้เท้าชิดกันนะ อ่าและมือตั้งไว้หน้าอกเรา
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ามือตั้งไว้ที่หน้าอกมือประสานกันที่หน้าอก
นะ กาแฟไม่เป็นไรนะ
เอาหัวแม่มือประสานและชนกันที่หัวแม่ นอนได้หัวตรงคอเท้าตรงนะ แล้วก็ลูกบอกว่าตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง
ภาวนาไปก่อนลูก
ลูกบอกว่าตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง
ตั้งแสงตั้งแสง
อ่าค่อยๆทำช้าๆใจเย็นๆนะ ตั้งแสงตั้งแสงเราจะรู้สึกชัดขึ้นเวลาเราปล่อยวางร่างกาย ถ้าช่วงที่เรานั่งเรายืนเนี่ยเราต้องประคอง มันก็เลยเราไปตั้งอยู่กับกายมากแสงไปอยู่กับกายมากมันก็เลยจะไม่ชัดแต่ถ้าเราตั้งแสงอยู่ที่ใจล้วนๆที่ทรวงอกบริเวณลิ้นปี่ของเราเนี่ยโดยการนอนเนี่ยเราจะปล่อยวาง สังขารคือร่างกายของเราเพราะร่างกายเราเนี่ยถ้าเราไม่ชำนาญจะรู้สึกหนัก นะรู้สึกหนักเราก็เลยปล่อยเราจะรู้สึกง่ายขึ้นที่ ใจของเรา ใจของเราเป็นแสงนะลูกนะ งั้นเราก็เลยตั้งแสงอยู่ที่ตรงนั้นแหละตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง นะลูกไม่เกร็งนะให้คลี่คลายผ่อนคลายทุกส่วนนะทุกอิริยาบถ ให้คลี่คลายผ่อนคลายบอกว่าตั้งแสงตั้งแสง นะตั้งแสงดีๆลูกนะตั้งแสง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  นะตั้งแสง นะตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสงท่องลูกนะตั้งแสงตั้งแสงท่องในใจลูก
ตั้ง
นะท่องออกเสียงก่อนจนเสียงหมดแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในใจลูก
ตั้งแสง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 
นะ ลูกจะรับรู้ได้ภายในของลูกเองลูกจะรู้สึกมันจะขึ้นมานะแสงจะขึ้นมา
ตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง ตั้งแสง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 
ตั้งแสง ทีนี้ลูกท่องในใจนะท่องในใจตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสง ถ้ารู้สึกแล้วบอกพ่อด้วย
รู้สึก
รู้สึกว่าลูก
ร้อน ร้อนที่คอ
อ่าใช่ลูกมันจะ
ที่ขึ้นคอ
ทุกส่วนเลยมันจะทำงานเหมือนเหมือนว่าเราเอา
เหมือนเราเข้าไปใกล้หลอดไฟนีออน
ใช่ก็เหมือนเราอาหารเข้าไปในไมโครเวฟลูกมันจะทำให้สุก
มันร้อน
แสงจากไมโครเวฟตอนนี้แสงที่ลงมาอยู่ใน ตัวเราเนี่ยมันจะล้างทุกอนูทุกเซลล์ประสาทของเราในสมองทั้งตาหูจมูกลิ้นกายนะทุกอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเรา ดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเลือดลมต่างๆมันจะถูก
ขึ้นมาที่หน้า ร้อนมาที่ดวงตา
ใช่มันจะร้อนไปทั้งตัวลูกนะทุก จุดของร่างกายทุกเซลล์ประสาทลูกทุกขุมขนมันจะระเหยออกมันจะเป็นความร้อน ร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะเย็นนะเย็นแล้วก็อุ่นอุ่นแล้วก็หายเพราะว่าเหมือนเราทำอาหารนะลูก นะมันก็ทำให้สุกตอนนี้มันทำร่างกายของเราเนี่ยร่างกายจิตวิญญาณเราเนี่ยนะ เอาสิ่งที่มาเคลือบมาครอบงำมาตกค้างเอาออกด้วยการใช้ความร้อนนะลูกมันทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยคลายออก ของลูกก้อยรู้สึกไหมลูก
ร้อนตรงใบหน้า
ใช่ลูกมันจะร้อนไปหมดเลยทุกส่วนเลยลูกก็ไม่ต้องฝืนนะปล่อยนะลูกก็ตั้งแสงตั้งแสงไปเรื่อยๆนะให้มันทำงานก็หมายความว่าลูกเสียบปลั๊กไฟไว้อย่าให้ไฟมันดับก็คือตั้งแสงตั้งแสงแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยคลายวิบากคลายกิเลสคลายกรรมทำให้เราหลุดพ้นได้เพราะเราปลดล็อกกรรมแล้วมันก็จะง่ายแล้ว ของลูก ตูนเป็นไงบ้างลูก
ค่ะ ร้อน
ร้อนตรงไหนลูก
ร้อนตั้งแต่หน้าอกขึ้นมาเลย
จ้ามันจะร้อนหมดนะลูกทุกส่วนหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกนะเลือดลมไฟทุกอย่างถ้าทุกอย่างมันแปรปรวนตอนนี้มันจะจัดระบบใหม่ลูกนะมันจัดระบบใหม่เหมือนเครื่องมันกำลังทำงานนะลูกมันจัดระบบรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณมันจัดตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในตัวเราลูกวิญญาณเวทนาสัญญาเจตนาต่างๆมันจะตัดใหม่จัดใหม่เพราะว่าเราไปดีลิทข้อมูลเก่าออกแล้วเราติดตั้งโปรแกรมใหม่ทำให้เรามีชีวิตชีวาใหม่ทำให้เราเป็นคนใหม่เพราะว่าเราติดตั้งโปรแกรมความมั่งคั่งทางทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของติดตั้งโปรแกรมความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีติดตั้งความปราศจากทุกโศกโรคภัยนะของเก่ามันก็จะลบออกหมดเลยหรือว่าติดตั้งความรักที่สมบูรณ์แบบบริสุทธิ์นะซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นแทนความผิดหวังความพลัดพรากที่ผ่านมามันก็จะหายไปความเจ็บไข้ไม่สบายมันก็จะหายไปความโง่เขลาเบาปัญญาก็จะหายไปความยากจนก็พ้นไปมันก็หมดไปลูกมันก็จะไม่กลับมาอีกนะทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายราบรื่นไม่ติดขัดข้องคานะลูกก็เลยปล่อยตั้งตั้งแสงอย่างเดียวลูกตั้งแสงตั้งแสงตั้งแสงไปคือให้ไฟมันคงที่นั่นเองนะก็คือให้แสงมันคงที่เหมือนเราทำเวฟนี่แหละทำไมโครเวฟอุ่นอาหารให้ไฟคงที่เดี๋ยวมันก็สุกเองใช้เวลาสามนาทีห้านาทีแปดนาทีเดี๋ยวก็สุกแล้วนี่ลูกก็ตั้งแสงตั้งแสงไปจนแสงมันทั่วถึงอะมันจะร้อนมันจะระเหยออกมาแล้วลูกทุกส่วนนะเราก็ไม่ฝืนปล่อยไม่เกร็งนะไม่ฝืนไม่เกร็งไม่กังวลไม่กลัวไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายไม่กลัวทุกข์ให้เรานอกเหนือลูกตอนนี้ถ้ามันบอกว่าเดี๋ยวจะตายบอกไม่ต้องกลัวตายลูกบอกไม่ต้องอย่างเงี้ยมันก็หายกลัวมันจะคิดนึกก็บอกไม่ต้องนะลูกก็สื่อไปเรื่อยๆนะลูกก็ส่งแสงไปเรื่อยๆนะตั้งแสงไปเรื่อยๆตั้งไปตั้งไปตั้งไปสักพักมันมันทั่วถึงหมดลูกมันสุขทั่วถึงก็คือมันคลี่คลายผ่อนคลายทั่วถึงแล้วมันชำระล้างทุกสิ่งอย่างในร่างกายในชีวิตเรานะเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดนะมันก็จะเป็นใสสว่างออร่าก็จะเปล่งออกนะได้เต็มที่ไม่มีอะไรมาอุดตันหรือมาบังออร่าในร่างกายเราหรือว่าใจเราที่หลุดพ้นนะไม่ติดขัดข้องคาไม่มีอะไรมาครอบงำตอกย้ำเราทำให้ไขว้เขวได้เราก็จะเป็นอิสระทำให้การดำเนินชีวิตเรานั้นมีแสงพาเราไปได้เมื่อก่อนเราเห็นแสงแต่ไปไม่ได้เพราะใจมันติดอยู่นะติดถูกล็อกไว้ร่างกายเรามืดมนไม่มีกำลังพอที่จะทำมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ต่อไปนี้ลูกจะมีกำลังกายกำลังใจดีมีแสงสว่างมีเข็มทิศชีวิตที่จะพาไปสู่จุดหมายและจุดที่ประสบความสำเร็จได้ของลูกตัวยังรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็ยังร้อนอยู่อะค่ะ
อ่าปล่อยให้มันร้อนลูกนะคลายให้มันคลายไปเรื่อยๆนะ ให้มันร้อนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายร้อนของมันเอง เราก็ตั้งแสงอย่างเดียวลูกภาวนาตั้งแสงในใจนะลูกนะ ลูกก้อยล่ะลูก
ร้อนตรงแขนค่ะ
อ่ามันจะร้อนทุกหมดแล้วลูกปล่อยมันมันทั่วถึงมันจะไหลไปทั่วถึงหมด นะลูกก็ตั้งแสงตั้งแสงไปเรื่อยๆนะท่องไปในใจของลูกโตแล้วลูก
ค่ะร้อนไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ามันจะไล่ไปเรื่อยๆลูกมันสแกนไปเรื่อยๆนะมันสแกนกรรมสแกนกิเลสสแกนวิบากของเราไปเรื่อยๆตัณหาทิฏฐิอวิชชามานะความทุกข์ความเศร้าหมองต่างๆมันสแกนไปทั้งตัวลูก
ค่ะ
นะตั้งแต่ปลายผมยันปลายเล็บนั่นแหละ เราก็ปล่อยเราก็ตั้งแสงอย่างเดียวไปให้เป็นอัตโนมัติของมันให้มันทำงานของมันเองเราแค่ตั้งแสงอย่างเดียวครับพอลูกเราไม่ต้องทำอย่างอื่นให้มันทำของมันเอง เราไม่ต้องกำหนดไม่ต้องเพ่งไม่ต้องพิจารณาอะไรทั้งนั้นแหละเราตั้งโปรแกรมให้มันอย่างเดียว มันก็จะ restart เครื่องมันเองมันก็จะทำงานของมันเอง แล้วก็ตั้งแสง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 ต้องไปเรื่อยๆให้แสงสม่ำเสมอ นะ